สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Motorcycle นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอคลิปรีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ วันนี้มาในรุ่น Sprint 150 S Collection นะฮะ รถปี 2021 นะครับ คันนี้ S150 นะครับ ระบบ ABS นะฮะ กุญแจครบ 2 ดอกนะครับ มือแรกนะครับ รถสวยวิ่งน้อย สีเดิมเครื่องเดิมนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 21,000 กิโลแท้นะครับ สวิตช์ให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวพาชมรถรอบๆคันนะครับ สวยๆเลยฮะ กับสีเทาแลมโบยอดฮิต คันนี้ยางหน้าหลังนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาจากเจ้าของเดิมนะครับ ยังใช้ได้อีกนานนะครับ รถใช้งานปกตินะฮะ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลยฮะ ไฟหน้าไฟท้าย LED นะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานเบื้องต้นทั่วไปนะครับสำหรับรถมือสองนะครับ รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะฮะ คันนี้สภาพเกิน 90% นะครับ สวยๆเลยนะฮะ มีเบาะแต่งให้นะครับ ปักโลโก้อิตาลีเวสป้านะครับ เตี้ยลงนะครับ จากเบาะเดิมขับง่ายนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนหน้าหลังนะครับ ขนยังอยู่ครบเลยนะครับ พาชมเอกสารกับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ชุดโอนมีให้ภาษีพรบ68นะครับ สมุดคู่มือการรับประกันศูนย์มีให้นะครับ ตัวนี้เป็นเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ มีชุดโอนนะครับ ลูกค้ารับรถไปก็สามารถแจ้งโอนนะครับ เข้าใช้งานตามจังหวัดที่ลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ สีเทาตรงรุ่นเวสป้านะครับ จดทะเบียนปี 64 2021 นะฮะ ลงรุ่นปี 2021 ตรงรุ่นนะครับ Sprint 150 นะครับ สวยๆเลยฮะ พาชมห้องเครื่องใหม่ๆเลยฮะ ล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ เครื่องเดิมโรงงาน มาร์คเดิมโรงงานนะครับ พาสตาร์ทเครื่องยนต์ เครื่องเดิมโรงงานสตาร์ทติดง่ายเลย เครื่องเงียบๆเลยฮะ พา test ระบบไฟ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำติดครบ Daylight ซ้ายขวาติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยวหน้าซ้าย ไฟเลี้ยวหน้าขวานะครับ มาดูชุดท้ายกันบ้างนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ ไฟท้าย ไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวอีกหนึ่งดวงนะครับ ติดครบเลยนะครับ แตรใช้งานปกตินะฮะ สวยๆเลยฮะ เทาแลมโบนะฮะ ท่านใดหาสีเทาแลมโบรถปี 2021 ตอนนี้มีให้เลือกนะฮะ สีเทาแลมโบสวยๆเลย มีคันนึงนะครับ สอบถามกันได้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ต่อรองกันได้นะฮะ สอบถามราคานะครับ ก็ตามเบอร์ที่แจ้งไปข้างต้น 0641105011 นะครับ เบอร์โทรกับ ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลจัดส่งให้ฟรีไม่เกิน 30 กิโลเมตรนะครับ ส่วนต่างจังหวัดมีค่าบริการจัดส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ครับ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Vespa Sprint 150 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกับรถสวยๆในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ